โรงเรียนบ้านดอนชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านดอนชัย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่ที่ หก ตำบลหงาว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย เขตบริการ ห้า หมู่บ้าน บ้านดอนชัย บ้านใหม่สุขเกษม บ้านผาลาด บ้านสันต้นเปา และบ้านป่ายาง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายจิราวุฒิเกตนิม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนชัย เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน ตอนที่ หนึ่ง การดำเนินงาน สี่ ด้านของสถานศึกษา ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านดอนชัย มีการวิเคราะห์ความต้องการของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น นำผลวิเคราะห์มาวางแผนพัฒนาหลักสูตร จัดทำหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่น สอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษา และมีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อเข้ากับบริบทของชุมชน นำหลักสูตรสู่การปฏิบัติ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย บูรณาการการเรียนรู้ร่วมกับกลุ่มสาระอื่นๆ รวมถึงบูรณาการแหล่งเรียนรู้สู่ชั้นเรียน โดยมีหน่วยการเรียนรู้ที่ว่า ห้วยดีหมีแหล่งชีวิต ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล นำผลวิเคราะห์ใช้เป็นฐานข้อมูลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อีกทั้งนำไปจัดซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่มีข้อบกพร่องทางการเรียน และเพิ่มพูนศักยภาพของนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ครูผู้สอนใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด มีคุณภาพและหลากหลาย ครอบคลุมการประเมินพฤติกรรมของนักเรียนทุกด้าน มุ่งเน้นการวัดและประเมินผลระหว่างทาง โดยนำเอาโปรแกรม ต้าเดฟ มาใช้จัดเก็บและประเมินผลการเรียน สามารถรายงานผลการเรียนต่อนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ครูผู้สอนนำผลการเรียนไปพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ พัฒนาสื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการวางแผน ผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ รวมถึงใช้และพัฒนาสื่อในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา และนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอน ออกเยี่ยมชั้นเรียน พร้อมทั้งบันทึกรายงานการนิเทศ การเยี่ยมชั้นเรียน ในระบบการนิเทศเชิงสร้างสรรค์ ระบบออนไลน์ โดยแอปที่มีชื่อว่า ดอกอ ดำเนินการจัดทำแผนยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยนำผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เป็นแนวทางในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้สูงขึ้น และส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักในการทำวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา สถานศึกษามีสัมพันธภาพที่ดีกับทางชุมชน ภาคีเครือข่าย และองค์กรอื่นๆ สถานศึกษาให้บริการแก่ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ตลอดจนได้รับการสนับสนุนด้านต่างๆ จากชุมชน และองค์กรอื่นๆ เป็นอย่างดี โดยยึดหลักบ้าน วัด โรงเรียน ด้านการบริหารงานบุคคล สถานศึกษาจะทำทะเบียนประวัติของบุคลากร ประเมินสภาพความต้องการกำลังคน วางแผนอัตรากำลังในข้อจำกัดของโรงเรียนขนาดเล็ก ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน การทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ว พี เอ แจ้งผลการประเมินกลับเพื่อให้ผู้ประเมินได้ทราบ นำผลไปปรับปรุงและพัฒนา ตลอดจนนำผลการประเมินประกอบการพิจารณาการเลื่อนเงินเดือนและวิทยาฐานะ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากร สถานศึกษาจะทำบัญชีรายงานการลาประเภทต่างๆ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กำชับให้มีการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการสร้างเสริมและพัฒนาวินัย รวมถึงติดตามประเมินผลการพัฒนาวินัย จริยธรรมอยู่เสมอ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณธรรม และจริยธรรม และจรรยาบรรณตามมาตรฐานวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ยุคใหม่ โดยมีการบันทึกการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันรายงานการพัฒนาตนเอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษาจะทำแผนงบประมาณ แผนงาน และโครงการประจำปี ตามตัวชี้วัดความสำเร็จ สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา นโยบาย และจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด พร้อมทั้งได้ทำกรอบประมาณการรายจ่าย ที่สอดคล้องกับประมาณรายได้ของสถานศึกษา และนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขออนุมัติและใช้จ่ายงบประมาณ ตลอดจน มีการเสนอขอใช้งบประมาณ ค่าหนังสือแบบเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่าอุปกรณ์การเรียน ผ่านการประชุมภาคีสี่ฝ่าย และมีการจัดประชุมชี้แจงให้กับผู้ปกครองได้รับทราบ มีการสำรวจความต้องการของผู้ขอใช้พัสดุ มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจรับ ลงบัญชีวัสดุ ลงทะเบียนคุมสินทรัพย์ และตรวจสอบพัสดุประจำปีให้เป็นปัจจุบัน สถานศึกษาได้ดำเนินการออกใบเสร็จทุกครั้งที่มีการรับเงิน มีการบันทึกรับจ่ายเงินในทะเบียนคุม มีหลักฐานการจ่ายเงินที่ได้รับการอนุมัติ เก็บรักษาเงินสดตามระเบียบของทางราชการ ดำเนินการจัดหาและจัดทำแบบพิมพ์บัญชี ทะเบียนต่างๆ ทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ รายงานเงินคงเหลือประจำวัน มีการจัดทำรายงานประจำเดือน ส่งหน่วยงานต้นสังกัดเป็นปัจจุบัน ตลอดจนได้รับการนิเทศ ติดตามการทำงานจากผู้บริหารสถานศึกษา และจากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างสม่ำเสมอ สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางภาครัฐ เอกชน และชุมชน ในการสนับสนุนการจัดการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นผ้าป่าการศึกษา มอบทุนการศึกษา การบริจาคสิ่งของ หรือการบริจาคเพื่อปรับปรุงอาคารสถานที่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับตัวนักเรียน และทางโรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์ต่างๆ ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก โดยเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนบ้านดอนไชย และแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มคณะกรรมการสถานศึกษา และกลุ่มผู้ปกครอง ด้านการบริหารงานทั่วไป สถานศึกษาจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ และเป็นหมวดหมู่ ถูกต้อง ครอบคลุม ทันสมัย พร้อมใช้งาน ดำเนินการรับส่งเอกสารโดยระบบ My Office กับหน่วยงานต้นสังกัด จัดเก็บและทำลายเอกสารตามระเบียบงานสารบรรณ มีแผนงานโครงการพัฒนาและปรับปรุงสิ่งแวดล้อม ให้สภาพแวดล้อมในโรงเรียนสวยงาม ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีอาคารสถานที่มั่นคงแข็งแรง และสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอกับผู้เรียน มีระบบสาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย น้ำประปาจากแหล่งน้ำที่ใช้งานได้ ด้านกิจการนักเรียน มีการวางแผนงาน การจัดกิจการนักเรียน จัดบุคคลที่รับผิดชอบ ควบคุมดูแล การปฏิบัติงานในแต่ละกิจกรรม สำเร็จลุล่วง มีการสื่อสารและประชาสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ มีทั้งการทำวารสารโรงเรียน การแจ้งประชาสัมพันธ์กิจกรรมโรงเรียน ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก โดยเพจของโรงเรียนบ้านดอนไชย และแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มคณะกรรมการสถานศึกษา และกลุ่มผู้ปกครองได้ดำเนินการประเมินผลการควบคุมภายในของสถานศึกษา เมื่อสิ้นสุดงบประมาณ สรุปผลการประเมิน วางแผนปรับปรุง แก้ไขจุดอ่อนของระบบ โดยร่วมกันจัดทำรายงานการควบคุมภายใน ต่อหน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกปี ตอนที่สอง การดำเนินการตามนโยบาย จุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ หนึ่ง การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โครงการที่ดำเนินการ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย ดำเนินการผ่านงานกิจการนักเรียน มีสภานักเรียนเป็นผู้ดำเนินกิจกรรม ในเรื่องของงานหมู่สี กิจกรรมหน้าเสาธง การร้องเพลงชาติ การสวดมนต์ไหว้พระ การกล่าวคำปฏิญาณตน ตลอดจนการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ผ่านกิจกรรมวันสำคัญ โดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นที่ปรึกษา นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในเรื่องของกิจกรรมน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการออม เพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรู้จักประหยัดอดออม ยึดหลักการดำรงชีวิตแบบพอเพียง สอง ส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต เพื่อส่งเสริมและสร้างนิสัยรักการอ่าน ดำเนินการโดยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความอยากอ่านหนังสือ กระตุ้นให้อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวต่างๆ เกิดความรอบรู้ คิดกว้าง มีนิสัยรักการอ่านอย่างต่อเนื่อง จัดห้องสมุดสำหรับนักเรียน ไว้ศึกษาค้นคว้าอย่างเพียงพอ จัดสภาพแวดล้อม สร้างบรรยากาศให้เกิดการเรียนรู้ สาม ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ที่ทันสมัย โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการโดยการวิเคราะห์และรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน กำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตร คัดเลือกและจัดเนื้อหาสาระ กำหนดมาตรฐานการวัดและประเมินผล ระหว่างทาง ปลายทาง นำหลักสูตรไปใช้ ประเมินผลการใช้หลักสูตร และปรับปรุงแก้ไขหลักสูตร สี่ การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ กิจกรรมจัดการศึกษาเด็กพิการเรียนร่วม ดำเนินการโดยการจัดทำแผน ไอ อี พี ไอ ไอ พี ให้นักเรียนแต่ละคน จัดทำสื่อให้เหมาะสม มีใบงาน และบัตรคำให้นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกเขียน ห้า การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ โครงการระบบประกันคุณภาพการศึกษา ดำเนินการโดยนำรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพด้วย Five Square Model มาใช้ในการจัดการศึกษาทางด้านครูและนักเรียน นำไปสู่การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ หก การจัดการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการโดยจัดกิจกรรมบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เจ็ด การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ กิจกรรมบริการด้านสารสนเทศ ไอ ซี ที ดำเนินการโดยการส่งเสริมให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลการเรียนรู้เพิ่มเติมจากสื่อเทคโนโลยี โรงเรียนมีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลต่างๆที่สนใจ แปด เสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ กิจกรรมน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในโรงเรียน กิจกรรมแสดงออกถึงทักษะและความสามารถ ดำเนินการโดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมชุมนุม เก้า การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย โดยมีการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรม การเรียนรู้ผ่านการใช้เกม Game Based Learning มีการระดมสมอง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในกลุ่ม อีกทั้งยังมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้อย่างเหมาะสม เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียน วัดประเมินผลการเรียนหลังการทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิบ หนึ่งโรงเรียน หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ กิจกรรมออมทรัพย์ของนักเรียน ดำเนินการโดยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมออมทรัพย์ให้นักเรียนและผู้ปกครองเข้าใจ โดยให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมออมทรัพย์ด้วยความสมัครใจ โดยไม่บังคับ มอบหมายให้ครูประจำชั้นเป็นผู้ดำเนินการฝากออมทรัพย์ของนักเรียน ครูประจำชั้นสรุปยอดเงินออมทรัพย์ประจำเดือนของนักเรียนแต่ละคน และบันทึกยอดฝากลงในสมุดออมทรัพย์ของนักเรียน เพื่อแจ้งให้ผู้ปกครองได้ทราบ ครูประจำชั้นนำส่งเงินออมทรัพย์แก่คุณครูที่รับผิดชอบกิจกรรมออมทรัพย์ของนักเรียน สิบเอ็ด ความปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมการส่งเสริมความปลอดภัย และป้องกันอุบัติเหตุ กิจกรรมป้องกันดูแลนักเรียนตามมาตรการป้องกันโรคอุบัติใหม่ กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ กิจกรรมเสียงตามสาย ดำเนินการโดยสถานศึกษามีกิจกรรมอบรมให้ความรู้จากวิทยากรภายนอก และได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมผู้ปกครองในการทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียน ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาให้แก่นักเรียนผ่านหอกระจายข่าวของโรงเรียน สิบสอง โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ โครงการอาหารกลางวันนักเรียน ดำเนินการโดยโรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณจากทางเทศบาลตำบลหงาว จำนวน สองร้อย วันต่อหนึ่งปีการศึกษา โดยแบ่งการจัดสรรเป็น สี่ รอบ รอบละ ห้าสิบ วัน ทางโรงเรียนได้ทำการจ้างเหมาทำอาหาร โรงเรียนเป็นผู้กำหนดรายการอาหารในแต่ละมื้อ โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ ทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมของการจัดการคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านดอนชัย โรงเรียนบ้านดอนชัย ขอขอบคุณค่ะ